มาสวัสดีนะครับวันนี้เราจะพามาดูในเรื่องของโรงแต่งของกอล์ฟกันบ้างนะที่เกษตรนวมินทร์นะครับว่าเราแต่งกันยังไงกว่าที่รถจะไปหล่อแล้วก็รีวิวเต็มคันกันนะก็คือที่นี่นะครับฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ที่แพนไปทางด้านนู้นนะครับก็จะเป็นเรื่องของการแต่งล้อต่างๆนะครับเราที่ลูกค้าเลือกล้อเลือกลายมาต่างๆนะถ้าไม่ต้องยกไม่ต้องทำอะไรมากแล้วก็จะเปลี่ยนล้อกันที่นี่นะครับขนล้อมาแล้วก็มีการสับมีทีมงานเข้ามาประกอบล้อกันเรียบร้อยนะอย่างอันนี้ก็เพิ่งลงล้อไปนะใช้แม็ก16นะตัวนี้เรียบร้อยก็เซตมาถ่วงล้อมาทั้งหมดก็จบที่แบบนี้นะครับแล้วก็ส่วนข้างในตอนนี้จะเป็นโรงที่แต่งชุดเหล็กอุปกรณ์ตกแต่งใหญ่ๆต่างๆก็ได้อยู่ในนี้นะครับ อย่างตัวนี้ก็จะแต่งเป็นตัวชุด Y นะกว่าที่จะหล่อเสร็จตอนนี้ใกล้หล่อเสร็จแล้วก็คือใส่ Y เปลี่ยนล้อกันเรียบร้อยนะแล้วก็ด้านใน โรงที่อยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าโรงก่อน final ตรงนี้จะเป็นการติดตั้งในเรื่องของชุดสเกิร์ตงานตกแต่งเปลี่ยนกระจังต่างๆนะครับติดชุดเหล็กคาร์เมอร์รอบคันเราก็จะติดกันในนี้ติดฟิล์มเราก็จะติดกันในนี้รวมถึงการ ตั้งค่าเรื่องของ PDI ตัวรถนะครับแล้วก็จะทำกันที่โรงแต่งตัวนี้นะครับก็จะมีทีมช่างแล้วก็ทีมงานต่างๆนี่อยู่ในโรงกันตลอดเวลานะครับงั้นการตกแต่งที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะเรียกว่าเชื่อมือกันได้เลยเพราะว่าเราแต่งกันทุกวันแต่งกันทุกคันนะครับวันหนึ่งหลายสิบคันเดือนหนึ่งหลายร้อยคันงั้นการตกแต่งต่างๆนะครับดีไซน์เรามีแบบให้ดูเยอะที่สุดช่างเราชำนาญที่สุดทีมงานเรา support เกี่ยวกับปัญหาในการแต่งรถเจอมาทุกรูปแบบนะครับก็ทำจบกันที่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นี่แหละนะครับคันนี้ก็ตัว Wildtrak สีส้มนะมีการแต่งเรื่องของชุดวายใส่กระจังหน้าแรปเตอร์เข้าไปนะครับมีชุดครอบต่างๆไฟสีส้ม3จุดชุดวายตัวนี้ก็แต่งขึ้นมาเป็นสีดำนะแล้วก็เพิ่มความดุดันกับตัวรถเข้าไปแล้วก็ในเรื่องของตัวล้อก็มีการที่จะเปลี่ยนนะเปลี่ยนล้อช่วงล่างนะครับใช้เป็นล้อ20ยางคอสไทแม็กคอสไทนะครับตัวนี้เรียกว่าเซ็ตตัวแม็กนี่คือแพงมากๆนะครับใช้ตัวคอสไทเป็นแม็กเมกาไฟโปรเจคเตอร์ต่างๆนะครับแล้วก็ราวหลังคาก็จะทำเป็นสีเทานะครับ sport bar สีเทาแล้วก็ด้านหลังนะครับตัว ฝากระโปรงนะฝากระโปรงหลังก็จะมีการติดตัวอักษรแรงเจอร์ต่างๆนะครับเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ว่าเกือบจะ final ส่งมอบถึงลูกค้าแล้วครับ นะครับแล้วก็คันนี้เป็นตัวเทรนนะแต่งมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนไฟท้ายนะครับให้เป็นตัวท็อปตัวสปอร์ตตัวไทเทเนียมนั่นเองนี่คือกำลังที่จะเปลี่ยนอยู่ นะ ถอดไฟท้ายนะครับที่ไหนทำไม่ได้นะครับที่เกษตรนวมินทร์ทำได้นะ นี่เราเลาะออกไปแล้วนะครับตัวไฟท้ายเดิมแล้วก็เดี๋ยวจะทำการปิดเป็นตัวไฟสปอร์ตหรือไฟไทเทเนียมนี่ไฟท้ายเดิมถือดีๆเดี๋ยวกระแทกตัวรถ นี่ครับถอดออกมาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นตัวไทเทเนียมไทเทเนียมเป็นแบบไหนนี่มาดูตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพามาดูตัวท็อปที่เป็นไทเทเนียม เราใช้ของแท้นะเบิกของศูนย์นะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งก็จะได้เป็นไฟท้าย signature แบบคันนี้นั่นเองนะครับ เปลี่ยนจากเมื่อกี้เป็นตัว signature เลยเวลามันติดเป็นไฟหรี่มันก็จะมีความสวยงาม นี่อย่างนี้นะครับ เป็นเส้นๆ เรียกว่าเพิ่มความเป็น signature ของตัวรถตามชื่อไฟท้ายรุ่นใหม่นั่นเองนะครับอ่ะโอเค นี่คือโรงแต่งของเกษตรนวมินทร์ขั้นตอนต่างๆ กว่าจะเป็นรถ final ที่ให้รีวิว สวยๆหล่อๆให้ลูกค้าทุกคนดูนะครับ สนใจจองรถโทรหากอล์ฟตะวันนะ เบอร์ 0986536464 นะครับ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย